สวัสดีครับ วันนี้อัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ABS สีเทา Lambo ใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้เป็นของคุณพี่ที่อยู่ศรีสะเกษนะฮะจะมารับรถพรุ่งนี้นะครับ วันที่ สิบห้า นะฮะมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนวันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนมิถุนายนนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ABS สีเทาใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda Click นะฮะแล้วก็ราคาโปรโมชั่นนะฮะมีส่วนลดให้อีก หนึ่งพัน บาทนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย คันนี้ก็ถือว่าใหม่มากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆนะฮะทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกท่านนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คันนี้เป็นของลูกค้าที่อยู่ศรีสะเกษนะฮะมารับรถพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่าตอนนี้ราคา Honda Click หนึ่งหกศูนย์ นะฮะตัว ABS สีเทาใหม่นะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ที่ลงให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะฮะหรือว่ากำลัง มองหารถใช้งานนะฮะเป็นรุ่นออโต้นะฮะเครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบซีซี หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่องสี่วาล์วนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ABS นะฮะนี่ฮะโลโก้เป็นโลโก้สีทองนะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีเทานะฮะตัวนี้จดทะเบียนนี่จะเป็นสีเทาดำนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะฮะแบบสตาร์ทเงียบนะฮะ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะสายพานนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เพื่อนๆพี่ๆนะฮะสอบถามมามาหลายคนมากนะครับว่า เวลาแบตหมดนะฮะไม่มีสตาร์ทขาให้นะฮะ จะทำยังไงนะฮะ ถึงใส่สตาร์ทขาไปนะฮะเพื่อนๆพี่ๆก็กดไม่ลงนะฮะเพราะว่าตัวนี้ หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะฮะลูกใหญ่มากนะขนาดลูกสูบอยู่ที่ หกสิบ มิลนะช่วงชักนี่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับตัวนี้หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะเขาก็เลยไม่ทำสตาร์ทขานะฮะแต่ว่าแบตเตอรี่นี่ใหญ่มากนะครับแบตเตอรี่ใหญ่นะครับ สมมุติว่าเราขับไปนี่ ไปจอดนี่แบตเตอรี่ไม่มีหมดแน่นอนนะฮะยกเว้นแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆจอดไว้นานนะจอดไว้เป็นเดือนนะจอดไว้เป็น ปีนะฮะอย่างนี้แบตเตอรี่หมดแน่นอนแต่ถ้าขับไปแล้วไปจอดนะฮะไม่มีหมดแน่นอนนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ใหญ่นะครับผมนะสำหรับ Honda Click นะครับเพื่อนๆพี่ๆสบายใจได้นะครับเพราะว่า ถึงใส่ขาสตาร์ทไปเพื่อนๆพี่ๆก็กดไม่ลงนะครับผมนะฮะ ในส่วนของราคานะฮะสำหรับราคาล่าสุดนะสำหรับ เดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะปกตินี่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะแต่ว่าของเราลดให้อีก หนึ่งพัน บาทนะฮะเหลือ เจ็ดหมื่นสี่ร้อย บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะสำหรับโปรโมชั่นเดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ เจ็ดหมื่นสี่ร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับสำหรับ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ ตัว ABS ดิสเบรกหน้าหลังนะครับคันนี้ก็ถือว่าใหม่มากนะครับนี่ฮะ รถผลิตวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนี่ย วันนี้ก็วันที่ สิบสี่ นะครับผลิตได้ สิบ วันนะฮะส่วนพรุ่งนี้วันที่ สิบห้า นะฮะลูกค้าจากศรีสะเกษนะฮะจะมารับที่บุรีรัมย์นะครับผมนะฮะ นี่ฮะตัว ABS ก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะฮะแต่ว่าข้างหลังนี่เป็นดิสเบรกธรรมดานะฮะจะไม่มี ABS นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ขนาดยางนะฮะ ขอบยางนี่ขอบ สิบสี่ นิ้วหน้าหลังนะครับ ยางนอกใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะฮะเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับเนี่ยยางนี่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ หม้อน้ำนี่เปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับส่วนน้ำมันเครื่องนะฮะครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลนะฮะพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับนี่ฮะ โลโก้สีทองตัดด้วยสีเทานะฮะสวยมากนะฮะแล้วก็จะมีสีดำด้านตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างหน้านะฮะข้างหน้าก็จะมี ดิสเบรกสองข้างเลยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นข้างหน้านะฮะ นี่ฮะข้างหน้าเขาสวยนะครับไฟหน้าคู่นะฮะไฟหน้านี่เป็น แอล อี ดี นะฮะ ตัวนี้ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟหรี่นี่เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยไฟหน้าเขาสวยมากนะครับผมนะ ตอนกลางคืนนี่สว่างมากนะฮะสำหรับ Honda Click นะครับ นี่ฮะข้างหน้าก็จะเป็น ABS นะฮะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ข้อดีของ ABS นะก็คือเวลาเราขับไปนะฮะใช้ความเร็วสูงๆนะฮะกำเบรกหน้านะเบรกหน้าก็จะไม่มีล็อกนะครับผมนะฮะ ยางนอกก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี แล้วก็เป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับผมนะฮะ เนี่ยยางนอกก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี อย่างดีเลยนะครับผมนะลายยางสวยนะครับผมว่าลายยางคลิกนี้ก็ทำมาสวยนะครับ สีนี้ก็จะเป็นสีเทาแลมโบนะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับ ข้างหน้านี้อย่างคมเลยนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ในสามปี สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันในห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับผมนะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ ในส่วนของระบบไมล์นะก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับเนี่ย ก็จะมีโหมด Idling Stop นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Start นะฮะคลิกนี่จะไม่มีตัวไฟฉุกเฉินเหมือน พี ซี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ระบบ Start ก็จะเป็นแบบ Smart Key นะฮะ ตัวนี้ก็เปิดเบาะนะฮะ ส่วนถังน้ำมันนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะฮะ ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับผมนะในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันของ Honda Click นะฮะ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลต่อลิตรนะฮะเติม สองจุดหนึ่ง นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ แต่ว่าของเราก็จะมีค่าทะเบียนค่าพรบอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะเป็น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะฮะเหลือ เจ็ดหมื่นสี่ร้อย บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ กันตกก็เป็นสีดำออกด้านๆนะครับ สำหรับท่านใดที่มองหารถใช้งานนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีนะฮะเป็นแบบสี่วาล์วนะฮะตัวนี้เครื่องตัวเดียวกับ Honda พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับแต่ว่าราคาก็ถูกกว่าอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่านะครับผมนะฮะเพราะว่า Honda พี ซี เอ็กซ์ นี่ หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะแต่ว่า Honda Click ตัวนี้ เจ็ดหมื่นสี่ร้อย บาทนะฮะรวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับที่ลงให้นี้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะหรือว่าพี่ๆนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะแต่ว่าคันนี้เป็นของคุณพี่นะฮะที่อยู่ศรีสะเกษนะครับจะมารับรถพรุ่งนี้นะครับคุณพี่แกจะนั่งรถไฟมาเลยนะฮะแล้วก็ขับกลับนะฮะจากบุรีรัมย์ศรีสะเกษก็ประมาณ สองร้อยกิโลนะครับผมนะฮะ สีเทานี่สวยมากนะครับแล้วก็ขายดีนะฮะสำหรับช่วงนี้นะฮะสำหรับ Honda Click สีเทาแลมโบตัวนี้ขายดีมากนะฮะเนี่ยล้อแม็กสีทองนะครับ ล้อแม็กเขาสวยนะครับลายล้อแม็กนี่สวยมากนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีเทานะครับ ข้างหน้านี่สวยนะครับไฟหน้าเป็นแบบไฟหน้าคู่นะฮะ คล้ายๆกับ Honda ซี บี อาร์ เลยนะครับผมนะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะเงินสด เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะโปรโมชั่นลดอีก หนึ่งพัน บาทนะครับเหลือ เจ็ดหมื่นสี่ร้อย บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะตัว ABS สีเทาใหม่นะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่องสี่วาล์วนะฮะหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะครับขายดีมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะคุณพี่ที่อยู่ศรีสะเกษนะฮะที่จะมารับรถพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนนะฮะหรือว่าอัปเดตราคารุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ